เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวขอโทษนะที่เข้ามากลางคันขนาดนี้เดี๋ยว โอเคคลิปล่าสุดที่ลงไปผมลงไปนี่ไม่มีเสียงแป๊บนึงนะครับ โอเคโอ้โหแม่งต้องลบคลิปแล้ว เดี๋ยวลบคลิปก่อนลบคลิป โอ้ท่านผู้ชมนะโอเคต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยกันนะครับเดี๋ยวผมไม่ต้องเป็นจริงนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็อาจจะเห็น ชื่อคลิปแล้วนะครับผมขอ ลบก่อนนะครับไอ้เหี้ยคลิปนั้นก็ลืมเปิดไมค์เฉยอ่ะโอ้โห นั่นเองนะครับนะซึ่งท่านผู้ชมก็อาจจะได้เห็นชื่อคลิปแล้วนั่นเองนะครับนะ โอเค ว่าพ่อแม่ คือ ว่าด้วยเรื่องของทำไมผมแบบไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกมาณที่นี้นะครับว่า คือแบบเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ที่ติดตามช่องผมเนี่ยน่าจะรู้นั่นเองนะครับนะว่า คือการบ้านมันโคตรเยอะเอาง่าย แต่อาทิตย์นี้เนี่ยคือโชคดีหน่อยคือโรงเรียนผมเนี่ยให้หยุด1 สัปดาห์เป็นการแบบพักผ่อนนั่นเองนะหลังจากที่เรียนออนไลน์มาอย่างหนักหน่วง ได้นะครับนะซึ่งเป็นโชคดีของผมไปนั่นเองนะแล้วก็คนในโรงเรียนผมด้วย นะครับ แล้วซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือที่ท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้วนั่นเองนะครับนะว่าพ่อแม่ผมติดโควิด เนี่ย เดี๋ยวลบคลิปแล้วโอ้โหแม่งคลิปนั้นลืมเปิดไมค์โอ้โหขอโทษเลยครับท่านผู้ชมแม่งโอเค เดี๋ยวเปิดไมค์ปะวะเปิดไมค์อยู่เดี๋ยวเสียงดังไปไหมเนี่ยโอเคช่างแม่ง คือพ่อแม่ผมติดโควิดเนี่ย ติดโควิดมาแบบประมาณ ติดวันที่เท่าไหร่วะไอ้เชี่ยจำไม่ได้ คืออันนี้แหละเป็นนิสัยของผมที่ผมเกลียดมากคือแม่ง เมื่อวานทำอะไรกูแทบจะจำไม่ได้แล้วมั้งแต่ก็ยังจำได้อยู่อะ เนี่ยเป็นนิสัยของผมที่ผมแบบกังวลไม่แบบ กังวลว่า ถ้าผมติดโควิดแล้วเนี่ย <laughs> คือเอาไงนั่นแหละครับ ถ้าพูดงงก็ขออภัยมากอย่างสูงเลยนั่นเองนะครับนะ คือพ่อแม่ผมเนี่ยติดมาประมาณ1 สัปดาห์แล้วแหละซึ่ง พ่อแม่ของผมเนี่ยก็นอนโรงพยาบาลไปนั่นเองนะกักตัวไปนอนที่โรงพยาบาลไปประมาณ8 หรือ 10 วันวะไม่จำไม่ได้ไอ้ เหี้ยจำไม่ได้โอเค ซึ่งผมก็สบายดีนะครับผมนะเพราะว่า ไอ้ คือผมไปตรวจเชื้อมาแล้วเนี่ยคือไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลปรากฏว่า ไม่พบเชื้อนะครับไม่พบเชื้อซึ่งผมก็อาศัยอยู่กับป้าและน้องไงนะซึ่งทั้งสองคนก็ ไม่พบเชื้อนะครับ นั่นเองนะครับก็ จะพูดอะไรอีกวะไอ้เหี้ยเอ้ยพูดเฮ้ยลืมว่าจะพูดอะไรอีก ซึ่งซึ่งอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่เหตุผลหนึ่งเนี่ยที่ผมไม่ได้ค่อยลงคลิปนั่นเองนะเพราะว่า เอาง่ายๆคือผมขี้เกียจตัดต่อ คือเข้าใจไหมคือการตัดต่อเนี่ยมันต้องแบบใช้ทั้งแรงกายและแรงใจเยอะ แล้วซึ่งเฉลี่ยแต่ละคลิปเนี่ยผมตัดต่อเป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงอะไรเงี้ยบางวันก็ตัดต่อทั้งวันด้วยโดยเฉพาะไอคลิปนั้นน่ะ ไอคลิปนั้นน่ะตัดต่อทั้งวันเลยไอไฮไลท์ Free Fire ยิงหนึ่งหัวตัดแบบชิวๆนั้นน่ะ แม่งเป็นคลิปที่ตัดต่อนานที่สุดในชีวิตกูแล้วอ่ะ โอ้ย คือเข้าใจไหมคือการตัดต่อเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแบบ1 ชั่วโมง ของผมนี่ยังจิ๊บๆนะคนอื่นนี่มันแบบ ผมไปดูแบบทีมงานของพี่คิวเทลป้ามานะโหตัดต่อเป็น10 ชั่วโมงผมนี่ แบบ <laughs> สงสารเลยคือผมไม่อยากตัดต่อนานไงตัดต่อเป็น1 ชั่วโมงอันนี้ก็แบบสำหรับผมถือว่าหนักแล้วนะ10 ชั่วโมงไม่หนักกว่าอีก แล้วคือเก้าอี้ผมเนี่ยแม่งนั่งแบบ แล้วไม่สบาย ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ทั้งที่แบบเก้าอี้ผมเนี่ยเป็นเบาะแบบ หนังมั้งจำไม่ได้ท่านผู้ชมก็ลองไปดูคลิปอะไรของผมไปนะอย่างนั้นนะโอเค ซึ่งผมนั่งแล้วไม่สบายแล้วมันแบบนั่งแล้วปวดอ่ะปวดหลังแม่งกูจะเป็นออฟฟิศซินโดรมปะ เอาง่าย นั่งแล้วปวดหลังคือมันแบบตัดต่อมันนานอ่ะ คือเวลาแบบ ขอเล่าเรื่องส่วนตัวมันนะคือเวลาแบบผมตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ยผมก็ชอบไปนอนกลิ้งบนเตียงเพื่อเป็นการฮิวตัวเองได้ดีที่สุดแล้วสำหรับผมอ่ะ เป็นการแบบเป็นการแบบ พักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ยฮิวร่างกาย นั่นเองนะครับนะ เอาง่ายๆคือการทำแต่ละคลิปเนี่ยมันเหนื่อยนะครับอยากให้ทุกคนรู้ไว้นั่นเองนะครับใครที่ทำ YouTube เนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะครับสำหรับใครที่แบบตัดต่อแบบโอ้โหนานทำ YouTube แบบจริงจังเนี่ยน่าจะเข้าใจดีนะครับ ของผมนี่ผมถือว่าจิบๆนะคนตัดต่อหนักกว่าผมอีกเป็น10 ชั่วโมงอ่ะเอาง่ายผมรู้มา นั่นเองนะครับนะ โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนั่นเองทำนะ พ่อแม่ผมก็อาการเป็นไงก็ น่าจะกินดีขึ้นมั้งครับ โอเคก็ บอกแค่นี้นั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาก่อนนะครับบายบาย โอ๊ยทำไมสไตล์การแบบปิดคลิปผมปิดไปว่า เดี๋ยวเอามาเดิมดีกว่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาก่อนติดตามก็ subscribe เข้ามาแชร์นี่ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย